แม่ย่านาคีศรีคำหม่อนนะ สาธุนะครับ ขออนุญาตนะครับ ว้าว งดงามมากครับ ดูยิ่งใหญ่ อลังการมาก ดูฮะ เห็นไหมทุกคน ประกายเพชร สวยมาก ว้าว เดี๋ยวไปดูด้านหลังองค์พระพุทธรูปมีอะไรน่าสนใจไหม เหมือนจะเป็นโพรงถ้ำอยู่นะทุกคน สวยงามมาก ดูตรงตรงนี้จะมีเป็นพระพุทธรูปปาง ปาริไลนะครับ ประดิษฐานอยู่ครับทุกคน โอ้เห็ดขึ้นทุกคน เห็นไหม เห็ดอะไรอะ เห็ด โอ้ด้านใน ได้ยินเสียงน้ำไหล ได้ยินไหม โอ้เป็น เป็นทางไปได้นะทุกคนเนี่ยเขาก็มีเป็นปูอิฐเอาไว้ด้วยฮะ แล้วก็มีน้ำไหล เนี่ยทุกคนเห็นไหมน้ำไหลออกมา ว้าว Amazing มาก สุดยอดฮะ ผมไม่เข้าไปนะ มันไม่น่าจะมีอะไรครับทุกคน ตันๆอยู่ตรงเนี้ย ไปได้แค่หน่อยเดียว แต่ตรงนี้มีน้ำไหล อุ้ยเห็นกบด้วย กบกบกบทุกคน ผมเจอกบ ตรงข้างบนเห็นไหม ตรงที่ไฟส่องอยู่ เห็นกบไหมเนี่ยตรงแสงไฟเนี่ยครับ เห็นไหม กบนะ สาธุนะครับ นี่ครับ จะเป็นพระธาตุนะฮะ เป็นเจดีย์พระธาตุครับทุกคน ชอบมากเลยตรงเนี้ย สวยมาก ดูดิ โอ้โห อลังการมากครับ เห็นไหม สวยงามมากทุกคน อ่าทุกคนครับ ผมมาถึงที่วัดถ้ำวัฒนมงคล เรียบร้อยแล้วนะครับ จุดนี้น่าจะมีถ้ำอีกจุดหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูเนี่ยด้านขวามือนะครับทุกคน เดี๋ยวหาที่จอดรถดีๆก่อนครับ ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับทุกคนตอนนี้ผมมาถึงที่วัดถ้ำวัฒนมงคล เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะครับถ้ำที่สวยงามถ้ำหนึ่งแล้วก็จะมีเป็นน้ำตกเล็กๆด้วยนะทุกคนนี่ชมบรรยากาศเลย นี่เบื้องหน้าเป็นเป็นคลองนะครับ เป็นลำธารเล็กๆนะครับ นี่บริเวณวัด โอ้โหสวยงามมากวัดกว้างใหญ่มากนะ นี่คือบริเวณวัดหมดเลยนะครับ ทุกคน แล้วก็อีกสองสองคลิปที่แล้วอะครับ ที่มีถ้ำอะอันนั้นก็น่าจะเป็นอยู่ในส่วนบริเวณวัดนะทุกคน แต่อันนี้เราเข้ามาใน ในเขตวัดจริงๆละเนี่ยเดี๋ยวเราข้ามสะพาน ไปชมบรรยากาศกันครับทุกคน วัดถ้ำวัฒนมงคลนะครับอำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยองครับ ผมเห็นมีเป็นองค์ปู่พญานาค องค์สีดำ นะฮะอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวใกล้ๆน้ำตกทุกคนสวยอะ เห็นไหม สวยมาก ว้าวมาถึงแล้วครับ วัดถ้ำวัฒนมงคลนะฮะ ชมฮะบรรยากาศ โอ้ สวยงามมากทุกคน ว้าว มีน้ำตกด้วยเดี๋ยวพาไปดูน้ำตกก่อน สาธุนะครับขออนุญาตนะครับสาธุครับ ตรงนี้จะมีศาลนะครับแล้วก็จะมีเป็นองค์พญานาคนะครับเก้าเสียนประดิษฐานอยู่ นี่ทุกคน อ่าเป็น แม่ย่าหม่อนนะครับ คาถาบูชาองค์แม่ย่านาคีสีคำหม่อน สวยงามมาก สาธุครับขออนุญาตนะครับ ชมบรรยากาศครับโอ้โหเป็นสระน้ำอ่ะ ดูดิน้ำไหลลงมาจากด้านบนอ่ะ นั่นเป็นน้ำธรรมชาติด้วยนะทุกคนสวยงามมากเลยเห็นไหม ว้าว เป็นน้ำตกนะโอ้สวยงาม สวยมาก ดูฮะลำธาร ชมบรรยากาศครับทุกคนนี่ฮะแม่ย่านาคีสีคำหม่อนนะ สาธุนะครับขออนุญาตนะครับ ครับเป็นพระพุทธรูปนะครับพระประธานเป็นพระพุทธ สัพพยันสัพพยัญยูมงคลวิเศษนะครับผมสาธุครับขออนุญาตครับ นะฮะเดี๋ยวเรา ไปไหว้พระด้านในกันทุกคนถอดรองเท้าก่อน นี่ครับก็มาบูชาธูปเทียนตรงนี้ได้นะครับทุกคนเป็นแค่ค่าน้ำค่าไฟครับ สวยไหมโหสวยมากเลยหินงอกหินย้อยครับ สวยไหมทุกคนดูดอกไม้ขึ้นบนโขดหินต้นไม้นะ โอ้สวยงามมากครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับบริเวณ วัดนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นพระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่หลายองค์เลยทุกคน
เท้าอยู่ตรงไหนอ่ะ แดง
ทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านในกัน ด้านในมีอะไรน่าสนใจไหม นี่ฮะด้านหลังอ๋อด้านหลังไปได้อีกทุกคนโอ้สวยมากว้าวโอ้โหเขาเหมือนเข้าไปอีกโลกนึงเลยอ่ะเดี๋ยวผมไหว้พระเสร็จเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูครับ โอ้โหเดี๋ยวขอไหว้พระก่อนนะเดี๋ยวพาเข้าไปดู ไปครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในนะ ด้านในมีอะไร เมื่อกี้ไปแวบๆมาเห็นไหมสวยมากเลยทุกคน นี่
แดงน่ากลัวไหมอ่ะ หนูไม่น่ากลัวหรอก
<laughs> ไม่น่ากลัวเลยครับไปด้วยกันไหม ไปด้วยกันไม่น่ากลัวนะโอ้โหทุกคนสวยมาก สวยมากทุกคน โอ้เย็นเนอะพี่เนอะ
เอาลงสิ ถ่ายรูปหน่อย
ลงสิ
แดงแดง
<laughs> นี่นะทุกคนด้านหลังนะครับนี่เหมือนเราเข้ามาในหุบเขานะฮะ เนี่ย เราเข้ามาในหุบเขานะดูมีเขาล้อมรอบเลยครับทุกคน อ่า สวยงามมากครับ ว้าว เนี่ยตรงนี้จะมีเป็นพระพุทธรูปประดิษฐานนะครับ สาธุนะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันทุกคน สวยงามมาก เดี๋ยวไปดูด้านหลังองค์พระพุทธรูปมีอะไรน่าสนใจไหมเหมือนจะเป็นโพรงถ้ำอยู่นะทุกคน ผมพาไปดูนะ โอ้สวยงามมาก วัดถ้ำวัฒนมงคลนะครับ อยู่ที่ตำบลเขาน้อยอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับ ดูทุกคน สวยงามมากดูตรงพวกตรงนี้จะมีเป็นพระพุทธรูปปาง ปาริไลนะครับประดิษฐานอยู่ครับทุกคน นี่ฮะ ขออนุญาตนะครับ สาธุนะครับ ตรงนี้จะเป็นโพรงเข้าไปนะ ก็ตื้นๆฮะ ไม่มีอะไรครับ เป็นโพรงตื้นๆนะ ส่วนด้านหลังตรงนะครับ ด้านหลังองค์พระพุทธรูปนะฮะโอ้เห็ดขึ้นทุกคน เห็นไหมเห็ดอะไรอะ เห็ด ไปเราไปชมกัน ตรงนี้เป็นส่วนด้านหลังองค์พระพุทธรูปนะฮะ ว้าว เนี่ย สวยงามมาก ก็ ไม่มีอะไรครับ เป็น เป็นโพรง ธรรมดา โอ้ ด้านใน ได้ยินเสียงน้ำไหล ได้ยินไหม โอ้เป็น เป็นทางไปได้นะทุกคนเนี่ยเขาก็มีเป็นปูอิฐเอาไว้ด้วยฮะ แล้วก็มีน้ำไหล เนี่ยทุกคนเห็นไหมน้ำไหลออกมา ว้าว Amazing มาก สุดยอดฮะ ผมไม่เข้าไปนะ มันไม่น่าจะมีอะไรครับทุกคนเนี่ยตันๆอยู่ตรงเนี้ย ไปได้แค่หน่อยเดียว แต่ตรงนี้มีน้ำไหลอุ้ยเห็นกบด้วย กบกบกบทุกคน ผมเจอกบ ตรงข้างบนเห็นไหมตรงที่ไฟส่องอยู่อะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูก่อน เห็นไหมทุกคน เห็นกบไหมเนี่ยตรงแสงไฟเนี่ยครับ เห็นไหม กบนะ ว้าว Amazing มาก <laughs> กบกบ กบถ้ำฮะ รอบๆมันก็จะเป็นแบบ เป็นโพรงเป็นเวิ้งเข้าไปนะทุกคน เป็นถ้ำเล็กถ้ำน้อยนะฮะ เนี่ยฮะ สวยงามมาก ตรงนี้ อ๋อ จะเป็นทางออกไปด้านนอก อ่า ดูฮะ โห สวยงาม ดูบรรยากาศ ว้าว สวยงามอลังการมากครับ สุดยอดมาก โอ้โห งดงามมากทุกคนดู สวยไหม ชมบรรยากาศนี่ สวยมาก ดูด้านบนเป็นหุบเขานะ โอ้โห Amazing มาก เราอยู่ในในหุบเขานะทุกคน นะครับ ตรงกลางด้านนี้นะครับ จะมีเป็นพระธาตุนะครับ มีคำกล่าวอยู่ครับเนี่ยเดี๋ยวเราไหว้พระกันครับ สาธุนะครับ นี่ครับ จะเป็นพระธาตุนะฮะ เป็นเจดีย์พระธาตุครับทุกคน ทุกคนชมบรรยากาศครับ ตรงด้านนี้นี่ด้านนี้เหมือนจะเป็น เหมือนจะเป็นประตู ด้านในเป็นอะไรเดี๋ยวไปเดินเดินไปดูกันทุกคน จุดนี้นะครับจะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับสาธุครับขออนุญาตนะครับ อ่าแล้วก็ด้านในนี้ครับ อ๋อตรงนี้ ตรงนี้เป็นอะไรฮะ ตรงนี้เป็นทางขึ้นนะทุกคนเราก็จะมีประตู อ๋อด้านในมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ฮะ น่าจะเป็นทาง ทางเดียวกับตรงนี้ครับ ไปเราเข้าไปชมกัน ถอดรองเท้าก่อน ไปครับ เข้าไปชมกันโอ้เย็นเข้ามา เย็นมาก โอ้สวยครับทุกคน โอ้ทุกคนดูหินงอกหินย้อยตรงนี้ดิ จุดนี้ก่อนเลยนะ ว้าวสวยมาก เปียกเหรอ สวยมากทุกคน โอ้พื้นเปียกเดี๋ยวผมต้องถอดถุงเท้าก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันต่อ สวยไหม ดูฮะโหสวยมากตรงเนี้ย สวยมากเลยเหมือนเป็นอะไรอ่ะเหมือนเป็นเจดีย์เป็นอะไรสักอย่างทุกคน ดูฮะจุดนี้ ว้าว อะไรก็ไม่รู้ครับเป็นแท่งๆ โอ้ ชมเอาฮะทุกคน สวยมาก โอ้ตรงนี้เป็น เป็นแอ่งน้ำ นะครับน่าจะเป็นบ่อแอ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นะทุกคน โอ้ อลังการ ว้าว ด้านในก็จะมีพระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่ครับทุกคน โอ้ เนี่ยฮะประตูที่เรา ขึ้นไปดูเมื่อสักครู่เนี่ยครับมันทะลุกัน ดู หินงอกหินย้อยโอ้มันเป็นน้ำนะทุกคน โอ้ทุกคนดู เห็นประกายไหม เห็นไหมทุกคน เป็นประกายเพชรนะ สวยมากเลย โอ้โห ดูฮะ เห็นไหมทุกคน ประกายเพชร สวยมาก ว้าว สวยงามมากครับ นี่ฮะพระพุทธรูป สาธุนะครับ ขออนุญาตนะครับ สวยงามมากครับ เป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่โอ้โหคงความขลังแล้วก็สวยงามมากๆในเวลาเดียวกันเลยทุกคน อันนี้ในส่วน ด้านหลังนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ด้านหลังทุกคน ก็ไม่มีอะไรนะฮะด้านหลัง ชมบรรยากาศครับ โอ้สวยมากครับ ว้าว ชมอีกครั้งครับทุกคน ชอบมากเลยตรงเนี้ย สวยมาก ดูดิ โอ้โห อลังการมากครับ เห็นไหม สวยงามมากทุกคน สุดยอดครับ เป็นหินงอกหินย้อยที่สวยมากเลยอะคือแบบแปลกตามากครับ เป็นชั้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 นอะ โอเค ไปเดี๋ยวเราเดินออกกันครับทุกคน ครับเราออกมาจาก บริเวณถ้ำที่มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่แล้วนะฮะ อ่าออกมาด้านนอกแล้วทุกคน มาชมบรรยากาศด้านนอกกันต่อนะเนี่ยจุดที่มี พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ สวยงามมากทุกคนขอบอก ดูฮะเถาวัลย์ มันจะเป็นโพรงเล็กโพรงน้อยเต็มไปหมดเลยทุกคนเห็นไหม ว้าว ดูบรรยากาศสวยมาก โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินออกกันครับนี่เราเดินออกทางเก่านะทางที่มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่บริเวณปากถ้ำครับ ขอบคุณครับ <laughs> โอ้ข้างในสวยมากเลยพี่ โอ้สุดยอด โอ้ โอ้ดูทุกคน สวยมาก ชมฮะ ว้าว งดงามมากครับดูยิ่งใหญ่ อลังการมาก บริเวณนี้ครับสวยดีอะดูดิ เป็นก้อนหินเป็นโพรง ตรงนี้เหมือนเป็นถ้ำเข้าไปได้นะทุกคนดู เนี่ยฮะ มีบันไดทางขึ้นไปด้วย อ๋อ ด้านในมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ครับ อ๋อ ขออนุญาตนะครับ ว้าว เป็นถ้ำสวยมาก โอ้ นี่ครับทุกคน ตรงนี้จะมีเป็นพระธาตุนะฮะ พระเจดีย์นะครับทุกคน องค์เล็กประดิษฐานอยู่ โอ้ ดีนะ เข้ามาดู ไม่งั้นเราไม่เห็นเลยครับ นี่ฮะ เห็นไหม นี่ฮะ เป็นถ้ำเล็กๆนะ สวยมากครับ ดูฮะ ว้าว อลังการมาก ขออนุญาตนะครับ ประมาณนี้ฮะทุกคน สวยสวยสวย ดูก้อนหิน โอ้ Amazing มากดู ว้าว สวยสวย เนี่ยครับ ถ้าไม่สังเกตดีๆไม่เห็นเลย สวยงามมากๆ โอ้ น่าจะมีอีกหลายจุดเลยฮะ โอ้ ชมกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยทีเดียวเชียวมีจุดอะไรให้ดูเยอะเลยทุกคน เนี่ยตรงนี้เหมือนก็มีถ้ำเหมือนกันนะ อ๋อ เป็นจุดเดียวกันทุกคน จุดเดียวกับที่เราเข้าไปเมื่อกี้ครับ ข้างในมีพระพุทธรูปอยู่ก็โอเคครับ สำหรับวัดถ้ำวัฒนมงคลนะครับ ที่ตำบลเขาน้อยนะฮะ อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยองครับ ก็ครบถ้วนสวยงามมากๆนะครับ ก็ผมต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ ไปแล้วครับ